รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญพวงมาลาหลวงวางหน้าหีบศพร้อยเอกชินนายแร่ทองเสียชีวิตจากเหตุระเบิดที่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสครับ ที่วัดสุวรรณากรตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสมนึกพรหมเขียวรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพวงมาลาของพระบรมวงศานุวงศ์วางหน้าหีบศพร้อยเอกชินนายแร่ทองนายทหารฝ่ายยุทธการหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสเสียชีวิตจากเหตุการณ์คนร้ายลอบวางระเบิดขณะเดินทางเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ถูกคนร้ายลอบวางระเบิดและยิงซ้ำเหตุเกิดบริเวณบ้านไอกอสหมู่ 6 ตำบลจะแนะอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
ส่วนที่อาคารรัตนชีวรักษ์หอผู้ป่วยอุบัติเหตุโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานเยี่ยมสิบเอกอภิสิทธิ์หมัดสกุลซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกันขณะนี้อาการปลอดภัยและอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้เชิญกระแสความห่วงใยมายังผู้บาดเจ็บและครอบครัวอย่างความปลาบปลื้มและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ